ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผม เป็น solar light นะครับ หรือว่าโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม ชุดเนี้ยจะเป็นชุด โคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์ 120 วัตต์นะครับผมนะครับ จาก Phone Story นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขอเกริ่นก่อนนิดนึงว่าก่อนที่ผมจะซื้อโคมไฟชุดนี้มาเพิ่มนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมติดมาแล้วชุดหนึ่งนะครับ แล้ว ปรากฏว่ามันใช้งานได้จริงครับ สามารถใช้งานได้ทั้งคืนเลยนะครับ โดยที่ผมเปิดระดับไฟเนี่ยมันจะมี ปรับไฟสูงสุดกับไฟครึ่งหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมปรับไฟสูงสุดแล้วผมก็ลองเปิดไว้ มันอยู่ได้ทั้งคืนเลยครับ แล้วก็ใช้มาประมาณอาทิตย์กว่านะครับ ผมก็เลยซื้อมาเพิ่มนะครับ เพราะเห็นว่ามันโอเคนะครับ ใช้งานได้จริง แล้วก็หนึ่งเลยถ้าเราใช้ครบ1เดือนเนี่ยประหยัดไฟแน่นอนนะครับผมก็เลยนำมารีวิวให้ชมกันนะครับ เผื่อว่ามีพี่ๆท่านไหนที่กำลัง จะหาซื้อ solar light หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์โคมไฟแบบเนี้ยมาติดที่บ้านนะครับผม ในชุดเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างแล้วก็วิธีการต่อไงต่อง่ายมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวโคมไฟก่อนนะครับ โคมไฟเนี่ยตัวเนี้ยเขาก็จะมีให้ หนึ่งเลยก็คือมีรีโมทให้นะครับ1อันนะครับผม แล้วก็ ชุดที่เป็นเอาไว้ยึดกับปูนนะครับผมนะครับ แล้วก็มีฐานให้มีน็อตเอาไว้ยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวโคมไฟของเขานะครับเนี่ยครับ แล้วก็มีคู่มือให้ฉบับหนึ่งนะครับผม นะครับ นี่นะครับ นี่ตัวโคมไฟก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ ตัวเนี้ยที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ย จะเป็นสเปคเขาเนี่ยจะมี LED ทั้งหมด 282 ดวงนะครับผมนะครับจำนวนวัตต์ของโคมเนี่ยก็คือ 120 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ข้างในเขาบอก 9,000 นะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าถึงหรือเปล่านะครับ คือผมไม่รู้ว่าถึงไหมนะ แต่ในสเปคระบุไว้ 9,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือข้างหน้าเนาะนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ หลอดไฟก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมๆข้างใน ไม่ทราบว่ามองเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ ปึ๊บเนี่ยครับ มันก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ แล้วก็มีตัว LDR ตรงนี้เอาไว้รับ สัญญาณรีโมท อันนี้นะครับ เพราะตัวนี้มีรีโมทด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเขาจะมีนี่ให้ด้วยครับ โทษทีนะครับ ลืมไป มีขายึดจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยครับ มันจะมืดนิดนึงนะ ห้อง ขายึดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ประมาณไหนดี อย่างนี้ ขายึดจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะมีรูให้ แล้วก็เลือกยึด2ตัวก็ได้ ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปยึด ผมจะใช้แค่2รูนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวของ ตัวโซล่าเซลล์นะครับผม ครับ อันนี้ก็คือแผงโซล่าเซลล์นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดของโซล่าเซลล์อันเนี้ย ขนาด กว้างนะครับ310นะครับผม แล้วก็ สูงเนี่ย375นะครับ แล้วก็จะมีขามาให้เป็นแบบนี้ขาเนี่ยเขาแถมมาให้นะครับ แล้วก็ไปประกบ แบบนี้นะครับ เขาจะมีน็อตให้ในถุงอันนี้นะครับแล้วก็น็อตเนี้ยใส่เข้าไป ที่ข้างๆของโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ไปตั้งไว้ตำแหน่งที่โดนแดดนะครับผมนะครับ เดี๋ยวตอนที่ไปติดตั้งเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ส่วนวิธีการต่อนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ให้เราอันดับแรกเลยให้เราติดโคมก่อน หาตำแหน่งติดตั้งตัวโคมอันนี้ก่อนนะครับ ผมว่าควรจะติดไว้ตำแหน่งไหน หรือว่าต้องการติดไว้ตำแหน่งไหนนะครับ ผมจากนั้นเนี่ยก็พอเราเจาะรู ตรงตามตำแหน่งตรงนี้เสร็จแล้วก็ยึดโคม ตามตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ให้เอาสาย2เส้นนะครับ มาต่อกันสายในตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยจะยาวประมาณ5เมตรนะครับ ถ้าใครไม่พอก็ลองซื้อเพิ่มได้เขาจะมีขายแยกนะ ชุดหนึ่งก็5เมตร5เมตร5เมตรเงี้ยเราก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม แต่นี่ก็คือที่ติดมากับข้างหลังโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ก็คือจะ5เมตรนะครับผมนะครับ ทีนี้พอเราต่อเสร็จแล้วก็เอาโซลาร์เซลล์เนี่ยไปตั้งไว้บนหลังคา เราต้องพูดง่ายก่อนติดตั้งอ่ะสัก1วันนะครับ ให้ไปยืนดูว่าแดดน่ะมันส่อง เช้าดูรอบนึงก็ได้ครับสายๆดูรอบนึงแล้วก็เที่ยงดูรอบนึงแล้วก็บ่ายๆไปดูรอบนึงว่าตำแหน่งที่เราติดเนี่ยมันโดนแดดในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ เราก็เลือกตำแหน่งที่โดนแดดมากที่สุดนะครับ แล้วก็ยืนมองดูว่าบนหลังคาเราหรือว่าบนตำแหน่งที่เราจะไปติดเนี่ยมันมีแดดอยู่ณบริเวณนั้นเนี่ย กี่ชั่วโมงนะครับ หรือว่าระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ คือจริงๆชาร์จจากที่ผมลองใช้ดูอ่ะ 9:30 10 โมงก็คือมันกระพริบเต็มแล้วครับผมนะครับ แล้วก็จะไม่ชาร์จแล้วนะครับ ก็จะอยู่งั้นไปยันเย็นเลย พอไม่มีแสงเนี่ย มันถึงจะติดขึ้นมาเองนะครับผมส่วน หลักการทำงานของเจ้าตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์แสงนะครับ เขาจะ detect จากตัวโซลาร์เซลล์อันนี้นะครับผมตัวโคมอันเนี้ยไม่มีเซ็นเซอร์แสงนะครับ เมื่อไหร่ที่โซลาร์เซลล์อ่ะ เลิกผลิตไฟอะครับเลิกผลิตไฟหมายความว่าไม่ได้รับแสงแล้วเนี่ยหรือไม่ได้จ่ายไฟเข้ามาที่ตัวโคมเนี่ย ไฟจะติดอัตโนมัตินะครับ นั่นก็หมายความว่าตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะมืดแล้วไม่มีแสงแล้ว ไฟก็จะติดอัตโนมัติ เพราะว่าตัวโซลาร์เซลล์ไม่ได้จ่ายไฟให้กับโคมนะครับผมนะครับ ครับแล้วเวลาที่เขา ใช้งานอยู่เขาจะมี LED นะครับ อยู่ข้างในนะครับ ตรงเนี้ยไม่ทราบว่าเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ โอเคเนี่ยครับมันจะมีอยู่ประมาณ5ดวงนะ นะครับ ไฟก็จะเรียงตามลำดับอันนี้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นครบ 5 ดวงเนี่ยคือมันเต็มนะครับผมนะครับพอเวลาเราใช้ไปเนี่ยหรือว่าเราเปิดไว้นะครับ ไฟก็จะค่อยๆลด ลงไปทีละดวงนะครับ ส่วนตอนกลางวันเนี่ยเราจะสังเกตไงว่ามันชาร์จใช่ไหมครับ สังเกตง่ายๆครับ ไฟมันจะวิ่งครับ มันจะวิ่ง 1 2 3 4 มันจะวิ่ง 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 คือเขากำลังชาร์จอยู่นะครับผม เมื่อไหร่ที่ไฟค้าง 5 ดวงก็คือเต็มแล้วนะครับผม แค่นี้เองนะครับผม ระยะเวลาก็อย่างที่ผมบอกครับ ประมาณ9โมงครึ่ง10โมง อันนี้คือตำแหน่งที่ผมติดมันโดนแดดเยอะนะครับ ประมาณ9โมงครึ่ง10โมงก็เต็มแล้ว มีแสงนิดนึงมันก็ชาร์จแล้วครับนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานรีโมท เอาละครับ ครับ ปุ่มนะครับรีโมทใช้งานง่ายมากนะครับ ปุ่มเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ปุ่มนะครับ ปุ่มแดงเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้จริงๆเอาไว้ทำอะไร ที่ผมลองเล่นนะ แต่ on กับ off ก็คือปิดกับเปิดนะครับ on กับ off on กับ off ตรงนี้คือปิดกับเปิดนะครับ ตัวนี้ปุ่มเนี้ยคือกดปุ๊บมันจะไฟมันจะสว่างแค่ครึ่งเดียวนะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดไฟจะสว่าง สว่างเต็ม max เลย สว่างสุดเลยนะครับผม แล้วก็เพิ่มสามารถเพิ่มได้นะครับ ว่าจะเอา ลดแสงเท่าไหร่ เพิ่มแสงเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ใช้เต็ม max เลยนะ อยู่ได้ทั้งคืนเลยนะครับ auto หมายความว่าไง auto ก็คือว่าพอเรากดปุ๊บเนี่ย เมื่อไหร่ที่แสงไม่มีนะครับโซลาร์เซลล์ไม่ผลิตไฟเนี่ย เจ้าตัวโคมเนี่ย มันก็จะมีไฟขึ้นมา มันก็จะติดอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวเลขนะครับ 358 หมายความว่าไง 358 ก็คืออย่างเช่น สมมุติว่าเรากด auto ทีหนึ่งนะฮะ แล้วกด 3H ก็คือหลังจากที่เขาเปิดไปแล้ว 3 ชั่วโมงนะครับ มันจะดับนะครับ ก็คือพูดง่ายก็คือว่าถ้าเราต้องการให้หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว แล้วโคมไฟมันติดเนี่ย แค่ 3 ชั่วโมงเราก็กดปุ่ม 3H นะครับผม ถ้าต้องการให้ปิดหลังจาก 5 ชั่วโมงก็กดปุ่ม 5H นะครับ ถ้าต้องการให้ปิดหลังจาก 8 ชั่วโมงก็กดปุ่ม 8H นะครับ พอเรากดเนี่ย ตัวโคมเขาจะกระพริบไฟบอกเหมือนกับว่าเขารับรู้แล้วนะครับผม เวลากดทีนึงมันก็จะกระพริบปิ๊บขึ้นมาทีนึงแค่นั้นเองนะครับผม ตัวรีโมทก็ใช้งานง่ายนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ รีโมทก็จะทรงแบบนี้นะนี่ครับ ชัดไหมอ่ะ โอเค รีโมทก็จะทรงแบบนี้นะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคละอ่ะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ กด on ตรงนี้ทีนึงนะครับ เนี่ยครับ on แล้วมันจะกระพริบทีนึงก็คือเขารับรู้แล้วว่าได้รับสัญญาณ on นะครับผมก็ไฟสว่างมากเลย เดี๋ยวผมจะกด ปุ่มตัวเนี้ย ปุ่มไฟอันนี้ครับ ให้มันเหลือครึ่งเดียว อันนี้คือสว่างน้อยลงนะยังสว่างอยู่เลยนะครับ แล้วก็เอาเต็ม max เลยนะครับ แล้วก็กดอันนี้ก็จะสว่างน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ มันก็จะสว่างน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ครับอันนี้สว่างน้อยสุดแล้วถ้ากดอันนี้ก็สว่างมากสุดนะครับ กด auto เนี่ยครับมันก็จะกระพริบ auto นี่ก็คือตอนนี้ผมไม่ได้ต่อตัวสายนะก็เปรียบเสมือนว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ได้จ่ายไฟก็คือว่าเครื่องมันรู้ว่ามืดอะครับมันคิดว่ามันมืดอยู่มันก็เลยติดนะครับ แล้วกด 3H ก็ติดทีนึงนะครับเป็นแบบนี้นะครับ 8H 5H อย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ครับพอกด off off ก็คือปิดเลยนะครับแค่นี้เองใช้งานง่ายมากๆนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปติดตั้งจริงกันดูนะครับว่าติดตั้งแล้วเนี่ย ลักษณะการติดจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็โซลาร์เซลล์ไปติดตำแหน่งประมาณไหนนะครับผมติดแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมนะครับอันนี้คือไฟที่เขากำลัง ชาร์จอยู่นะครับผมแต่นี้เต็มแล้วนะครับ ถ้าตอนที่ยังไม่เต็มมันจะวิ่งนะมันจะวิ่งปึ๊บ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 นะครับแล้วก็ วิธีการติดตั้งก็ง่ายนะครับมันแค่ยึดน็อตแค่2ตัวตรงนี้ครับ เนี่ยครับยึดแค่2ตัวนี้เองนะครับแล้วก็สายเนี่ยเราก็ร้อยขึ้นไปบนหลังคาข้างบนนะครับผม ครับแล้วก็ด้านหลังนะเวลาเก็บสายผมจะเดินแบบนี้ครับ แล้วผมก็จะมาเก็บไว้อยู่ข้างหลังโคมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเห็นเนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะซ่อนสายไว้เวลามองเข้ามาเนี่ยมันก็จะดูแบบเรียบร้อยนะครับ แล้วสายก็ลอดจากตรงนี้ขึ้นไปบนหลังคาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูโคมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ การติดโซล่าเซลล์ของผมนะครับคือผมจะไม่ใช้วิธีการ เจาะหลังคาเพิ่มนะครับผมจะใช้วิธีการฝากไว้กับน็อตบนหลังคานะครับเดี๋ยวผมลงไปถ่ายให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัวสายผมก็จะเก็บไว้แบบนี้นะครับน็อตมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับผมจะใช้น็อต บนหลังคาอันนี้นะครับน็อตเดิมของเขาเนี่ย นะครับแล้วผมก็ถอดออกมานะแล้วผมก็เอาเหล็กที่ยึดโคมตัวโซลาร์เซลล์ครับ ไปฝากไว้นะครับแล้วก็เก็บสายตรงนี้นิดนึง เราล็อกสายตรงนี้สักนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เวลามันโดนดึงอะไรเงี้ยสายจะได้ไม่ขาดนะครับผม นะครับแล้วก็มุมของแดดก็เล็งให้ดีนะครับให้มันโดนแดด ครับของผมเนี่ย หน้าบ้านของผมจะหันไปทางทิศเหนือครับแดดจะมาจากทางทิศตะวันออกก็คือด้านขวามือของผมนะครับแล้วจะไปค่อยๆเลื่อนไปทางทิศตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาโคมผมตั้งไว้แบบนี้เพื่อที่จะให้รับแสงได้ ประมาณ ถึงประมาณสักบ่ายโมงได้เลยครับบ่ายโมงบ่ายสองได้เลยนะครับจริงๆแล้ว มันชาร์จเนี่ยประมาณ 9:30 ถึง 10 โมงก็เต็มแล้วนะครับผมตั้งแต่เช้านะครับหลังจากที่มันตัวโคมไฟข้างล่างมันดับเนี่ยเวลาที่เขาชาร์จเนี่ยที่ผมสังเกตมาประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับคือ ไม่เกิน 9:30 ครับเต็มแล้วนะครับผมนะครับก็ลองดูมุมให้ดีเวลาก่อนที่จะติดตั้งนะครับผมอย่างเงี้ยคือแดดมันเวลามันมาส่องได้เยอะๆหรือว่ารับแสงได้เต็มๆมันก็จะชาร์จได้ไวนะครับผมนะครับก็ทำให้ตัวโคมเราเก็บไฟได้เร็วขึ้นนะครับผม ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนกลางคืนตอนที่เขาทำงานนะครับแสงจะมีความสว่างขนาดไหนนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยคือยังมีแสงอยู่นะครับ ตัวไฟที่แสดงผลอยู่ที่โคมเนี่ยมันยังติดอยู่แสดงว่ามันยังผลิตโซล่าเซลล์ยังผลิตไฟอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไฟตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับ จนโซล่าเซลล์ไม่สามารถผลิตไฟได้แล้วเนี่ยเขาถึงจะเปิดไฟให้นะครับ คือพูดง่ายๆคือเซ็นเซอร์เนี่ยมันไปตรวจจับไฟที่ผลิตออกมาจากโซล่าเซลล์นะครับ เมื่อไหร่ที่ไม่มีไฟ ออกมาจากโซล่าเซลล์เนี่ย เจ้าไฟตรงนี้ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม สว่างทีเดียวเลยนะครับผม อันนี้คือผมตั้งเปิดไว้ทั้งคืนเลยนะ จนกว่าว่า จะสว่างครับ แล้วเขาจะดับเองนะครับ แล้วก็ ที่ลองใช้มาจะชาร์จเต็มเนี่ยประมาณสัก 10 โมงนะ9โมงครึ่ง10 โมงก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับผมก็โอเคเลยนะครับ ถือว่า สว่างแล้วก็ประหยัดพลังงานไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับ ปกติผมจะเปิดไฟเนี่ยครับข้างหน้าบ้านนะครับ ก็ประหยัดไปเลยนะครับผมก็ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่คิดจะติดโซล่าเซลล์อยู่ก็ลองดู คลิปผมเป็นแนวทางได้นะครับ รับรองประหยัดแน่นอนครับ แล้วก็คุ้มมากเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา ติดเพิ่มอีกดวงหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สว่างเลยนะครับ สวัสดีครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่ง โอเค สว่างจ้า โอเคครับ บ๊ายบาย